สวัสดีครับ วันนี้ผมจรินทร์รุ่งรัตน์จากโถบสตูดิโอจะมาสอนการทำให้เวลาตัวละครมีการเคลื่อนที่แล้วมันจะเคลื่อนไหวนะครับ กระดุกกระดิกได้ และพอหยุดตัวละครก็จะหยุดตามนะครับ เอาละครับว่าแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากต้องมีภาพขยับมาทดสอบให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมทำแบบหยาบๆอย่างนี้แล้วกันครับ จากนั้นผมไปที่ Object คลิกขวาสร้าง Object ขึ้นมาครับ เลือก Sprite จากนั้นเมื่อกดคลิกซ้าย เอ้ยขอโทษนะครับ เมื่อกดคีย์บอร์ดซ้ายมันจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายด้วยความเร็ว ห้า นะครับ เมื่อกดขวานะครับ จะเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร็ว ห้า ครับ ตอนนี้ถ้ามันเคลื่อนที่มันจะไปไม่หยุดครับ เราต้องใส่เบรกให้มันครับ เป็น ศูนย์จุดห้า แล้วกันครับ อันนี้คือเบรกนะครับ คำสั่งเกี่ยวกับการเคลื่อนที่จะอยู่แท็บ Move ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาลองเคลื่อนที่กันดูนะครับ สร้างห้องมาหนึ่งห้องและใส่ตัวละครเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มาเล่น Full Screen จะได้เห็นชัดๆครับ จากนั้นก็กด Play ครับ ตอนนี้เมื่อกดซ้ายขวานะครับ มันจะมีการเคลื่อนที่ครับ แต่ตัวละครมันยังไม่หยุด Animation นะครับ เราก็ไปใส่สคริปต์นี้นะครับ ไปที่ Add Event ครับ เราไปที่ Step ครับ Step ก็คือการทำงานตลอดเวลานะครับ คือทั้งเกมคำสั่งนี้จะถูกป้อนให้ทำตลอดครับ อย่างเช่นถ้าผมจะให้ Step แล้วเกิดควันนะครับ ควันก็จะออกตลอดทั้งเกมครับ จากนั้นเลือกแท็บตรงนี้ครับ Control ครับ แท็บที่สี่นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ Create Code ก็คือใส่สคริปต์นะครับ คลิกขวา จากนั้นเรามาใส่สคริปต์นะครับ เป็น if นะครับ ถ้าใครมีพื้นฐานโปรแกรมจะเข้าใจว่าคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับ if เป็นคำสั่งเปรียบเทียบตัวแปรนะครับ ตัวแปรก็อย่างเช่นเราให้ค่าค่าหนึ่งมา แล้วเราจะถ้าเกิดค่านี้ถึงจุดจุดหนึ่งเราจะให้เกิดคำสั่งอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมจะให้เมื่อ speed แล้วกันครับ มีค่าน้อยกว่า หรือเท่ากับหนึ่งนะครับ ก็คือถ้ามันความเร็วมันต่ำกว่าหนึ่งนะครับ คำสั่งนี้จะเป็นจริงครับ จากนั้นคำสั่งข้างล่างนี่นะครับ image speed เท่ากับศูนย์ครับ แต่ถ้ามิเช่นนั้นนะครับ ก็จะมี else ก็เท่ากับหนึ่งเหมือนเดิมครับ Image Speed ก็คือความเร็วในการกระดุกกระดิกกระดิกกระดิกของมันนะครับ ที่มันขยับนะครับ ถ้าศูนย์เลยมันก็จะนิ่งเลยนะครับ ถ้าหนึ่งมันก็จะความเร็วตามปกติครับ ถ้า ศูนย์จุดห้า ก็จะช้าลงมาครึ่งหนึ่งครับ เอาละครับ เราลองไปทดสอบกันดูครับ กด play ปึ๊บ ครับ เห็นไหมครับ เมื่อผมเดินแล้วหยุด มันก็จะหยุดตามครับ แต่ตอนนี้ Animation มันยังแปลกๆอยู่นะครับ คือเราหยุดตรงไหนมันก็จะหยุดท่านั้นนะครับ มีวิธีแก้ครับ เข้าไปในเขียนสคริปต์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พอมันหยุดนะครับ image speed จะเท่ากับศูนย์ปุ๊บ มันก็จะหยุดเฟรมที่มันหยุดเลยนะครับ ดังนั้นเราจะใส่สคริปต์เพิ่มนะครับ image index ครับ ก็คือบอกว่าเฟรมเนี่ยมันจะหยุดที่เฟรมเท่าไหร่ ตอนนี้ภาพผมมีสามเฟรมนะครับ ผมจะให้หยุดที่เฟรมแรกก็คือท่ายืน ผมก็ใส่เลขศูนย์เข้าไปครับ เพราะว่าเริ่มจากศูนย์ครับ ถ้าใส่หนึ่งก็จะคือเฟรมที่สองครับ เอาละครับ ลองดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะกดยังไงมันก็จะหยุดที่เฟรมแรกนะครับ เอาละครับ ยังไงก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูได้ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ดูและรับชมนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ